เรื่องราวของตอนนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อทีมเพอร์โซนาได้รับการเชิญชวนให้มาโซนามอสสวนสนุกที่ขึ้นชื่อเรื่องสามารถเล่นเกมปริศนา พร้อมกับเล่นเบเบกไปได้ด้วย แต่ระหว่างเดินทางมามันติกับเบิร์ดได้พลัดหลงกับ เอ็กซ์ในภูเขาน้ำแข็งแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกับเยติส่วน reaction ก็ไม่เหนือความคาดหมายครับ เวลาปกติคนเจอสิ่งที่มันแปลกประหลาดก็ต้องหวาดกลัวเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่สิ่งที่ทำให้มันประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือเยติตัวนั้นได้ท้าสู้เบเบกกับเบิร์ด เบิร์ดก็ได้ตอบรับ ทั้งคู่ก็ได้สู้ไปสักพัก จนกระทั่งมันติก็มาเฉลยว่าเยติตัวนั้นมันก็คือ X นั่นเอง ส่วนที่มาเสื้อของเยตินั้นมันเกิดจากการที่ X ไปเจอมันโดยบังเอิญที่ภูเขาน้ำแข็ง หลังจากที่ทั้งหมดกำลังคุยไปได้สักพักหนึ่ง เบิร์ดก็ได้เหลือบเห็นทางออกพอดี จึงทำให้ทั้งทีมสามารถเดินมาถึงสวนสนุกได้อย่างปลอดภัย ทีมเพอร์โซนาก็ได้เข้ามาท้าทายเกมปริศนาและเบ และก็ได้พบกับโซนามอส เนโกะยามะ ผู้จัดการสวนสนุกแห่งนี้ทางวิดีโอคอล โดยทางโซนามอสก็ได้บอกว่า บททดสอบที่ทีมเพอร์โซนาที่จะมาเล่นนี้ ยังไม่มีใครผ่านได้เลยสักคน แต่ถ้าผ่านก็จะได้รับรางวัลพิเศษ และก่อนที่โซนามอสจะพูดทิ้งท้ายว่าบททดสอบนี้ไม่การันตีความปลอดภัยนะ ด่านแรกเป็นด่านเดินเข้าช่องตอบคำถามถูกผิดเกี่ยวกับเบเบดโดยคำถามแรกถามว่าเบเบดประกอบไปด้วยชิ้นส่วนก็คือ base ratchet และ bottom ถ้าถูกให้เดินเข้าวงกลม แต่ถ้าผิดให้เดินเข้าช่อง X ผลก็ตามคาดเลยนะครับ X เนี่ยในหัวไม่มีอะไรนอกจากเรื่องสู้ ส่วนเบิร์ดก็พื้นฐานไม่แน่น จึงเลือกเดินเข้าไปในช่องวงกลมนะครับ แต่ดีที่ถูกมันติที่เป็นมันสมองของทีมรั้งเอาไว้ แล้วก็เลือก X ส่วนเบิร์ดก็ถูกมันติดุ ให้ไปติวพิเศษนะหลังจากที่กลับที่พัก หลังจากนั้นทั้งทีมก็ลุยแก้ปริศนาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้กลับมาที่ภูเขาหิมะอีกครั้ง และก็ได้สู้กับเยติ โดยในรอบนี้ X จะเป็นคนท้าสู้แทนนะครับ เบที่เยติใช้จะได้เปรียบกับเบของ X เพราะเป็นเบที่ถูก custom มาพิเศษทำให้มันยังสามารถมีพลังในการหมุนได้แม้จะเจอพายุหิมะก็ตาม การโจมตีของ X ก็ไร้ความหมายนะครับ เพราะมันเบาเกินไป X ก็แก้เกมโดยการใช้ประโยชน์จากแรงหมุนพายุหิมะ เพื่อ boost ตัวเองออกไปทำ Extreme Dash บน Extreme Line นะครับ แล้วก็โอฟินิชชนะไปได้ในที่สุดหลังจากชนะมาทีมเพอร์โซนาก็ได้เดินมาเจอบททดสอบสุดท้าย นั่นก็คือการสู้กับโซนามอสผู้เป็น manager ของที่แห่งนี้ และแล้วตอนนี้ก็ได้จบลงด้วยประการฉะนี้ สรุปนะครับสำหรับผม Beyblade X ตอนนี้เป็นตอนที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาเลยนะครับ ทุกท่านเห็นเรื่องที่ผมเล่า ทุกท่านจะเห็นว่าตอนนี้ผมเล่าที่กระชับมากเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุเป็นเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันเป็นเหมือนเป็นตอนที่ปูเพื่อที่จะไปสู่ตอนถัดไปที่เราจะเห็นตัวละครเบิร์นฟูจิวาระนะครับ ส่วนโซนามอสนี่ก็เป็นตัวละครที่ผมจะเน้นเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าในมังงะ มันเป็นตัวละครที่อยู่ในทีมเดียวกับเบิร์นฟูจิวาระ แต่ในเวอร์ชันอนิเมะผมไม่รู้ทางทีมงานจะเปลี่ยนมากน้อยขนาดไหนนะครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่แบบโผล่ขึ้นมาเพื่อปูเรื่องนะครับ โดยทั้งตอนนี้ไม่มีแก่นสารอะไรมากเลยนะครับ ก็คือที่มันติ ถูกเชิญเข้าไปแข่งเกมปริศนารวมถึงทีมโมซาน่าด้วยก็ก็ไปแข่งแล้วก็เกิดพลัดหลงขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ ซึ่งที่ผมเล่าไปอ่ะมันเป็นการที่ผมได้ เล่าเล่าจากที่ผมดูดูทั้งตอนมาแล้วสรุปเพราะว่าเปิดเรื่องมามันไม่ลำดับเรื่องตามที่ผมพูดเลยครับ เปิดเรื่องมาคือ X กับมาติก็หลงท่ามกลางหิมะ ก็ผมก็ไม่รู้หลงอะไรจนกระทั่งมารู้ว่าเหมือน X หายหัวไปไหนไม่รู้ จนกระทั่งเจอว่า X กับปลอมตัวเป็นเยติ แล้วก็ได้เล่นไปไปสักพักหนึ่งจน เบิร์ดก็คือเห็นทางออกก็เดินออกมาปุ๊บ แล้วจึงได้ทราบเรื่องว่ามาติได้เชิญมาที่นี่ ผมก็เลยทำให้ผมก็เลยต้องสรุปมาประมาณเช่นนี้ ก็คือเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการเล่าเรื่องแบบให้มันตรงประเด็น มันเป็นการเล่าแบบกระโดดไปกระโดดมา แล้วให้ตีความเอาเอง ผมก็ว่าเป็นอะไรที่มันแย่มากเลยนะครับ แล้วก็ปมดราม่าในตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับทำให้ผมก็เลยเล่าได้กระชับประประมาณเช่นนี้ มันเป็นตอนที่สนุกไหมมันก็ ใช้ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตอนที่รู้สึกว่าประทับใจอะไรเลยนะครับ เพราะ part ดราม่าตอนนี้คืออ่อนมากๆเลยนะครับส่วน part การแข่งก็คือใช้ได้แต่ในแง่ในเรื่องเหมือนตอนนี้เป็นตอนที่ออกมาแก้ขัดเพื่อยืดเรื่องซะมากกว่านะครับ เพื่อที่จะปูให้คาเมนเอ็กไปสู้กับเบิร์นฟูจิวาระอย่างช้าๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไล่เนื้อหาของมังงะทันนะครับ ซึ่งมังงะตอนล่าสุดก็คือเพิ่งแข่งจบศึกระหว่างทีมเพอร์โซนากับทีมของเบิร์นฟูจิวาระทีมอิกดาชิกนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาตลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง YouTube ผมรวมถึง Facebook และก็ กลุ่ม Aniverse Love Thailand นะครับของผม